เอาไงดีคะ
พิษโควิดนะคะทำให้เด็กจบใหม่เนี่ยตกงานจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้เด็กจบใหม่ตอนนี้เนี่ยไม่มีงานทำนะคะวันนี้เรามาคุยกันกับดร.สิทธิพลวิบูลย์ธนากุลนะคะซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยโอกาสแห่งอนาคตเพราะฉะนั้นน่าจะมีข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานในอนาคตของเด็กๆได้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณหน่อย ผมอยากจะแชร์ข้อมูลหรือสถิติที่อาจจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าปัจจุบันในมุมมองของนายจ้างเขาต้องการอะไรหรือว่าเขามีทิศทางการจ้างงานแบบไหนนะครับล่าสุดเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้เองเรามีผลสำรวจนายจ้างเกือบครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทยเราพบว่าถ้าแบ่งสัดส่วนง่ายๆเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างมีแนวโน้มที่จะหันไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้นลดขนาดองค์กรลงทุนกับเทคโนโลยีจ้างงานคนน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราพบว่ากลุ่มนี้เน้นที่จะไปเพิ่มทักษะแรงงานที่มีอยู่แล้วทำยังไงให้สามารถเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นมีความคุ้มค่าในการทำงานมากขึ้นอ่ะอันนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือน่าสนใจเราพบว่าภาคธุรกิจเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงานไม่จ้างแรงงานประจำละเน้นจ้างเป็นรายชั่วโมงเน้นจ้างเป็นเอ่อพาร์ทไทม์รวมถึง outsource สิ่งที่บัณฑิตจะออกมาจากรั้วมหาลัยวันนี้ต้องเจอคือสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนเดิม ที่เราต้องยอมรับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าแย่กว่าเดิมแน่นอนผมกับคุณอ๋อยเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยช่วงปีประมาณ สองพัน ประมาณ สองพัน ประมาณนี้สิบปีก่อนหน้าที่เราเข้ามหาลัยช่วงที่เรายังเรียนมัธยมอยู่เนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยเติบโตเฉลี่ยที่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยุคพ่อแม่เรารุ่งเรืองหลังเราเรียนมหาลัยและออกมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังปี สองพันแปด หลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์มาเนี่ยในช่วงสิบปีสุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตเหลือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตลดน้อยลงเรื่อยๆ คำถามก็คือในยุคหน้าที่ยังมีโควิดอยู่ด้วยเนี่ยสิ่งที่บัณฑิตเหล่านี้กลับมาเจอก็คือเมื่อเศรษฐกิจมันเติบโตน้อยทุกคนอยากจ้างงานน้อยลงแรงงานเหล่านี้จะไปหางานที่ไหนทำอีกประมาณไม่ถึงยี่สิบปีประเทศไทยจะมีแรงงานผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าทุกครัวเรือนจะมีผู้สูงอายุเทียบกับคนทำงานเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าบวกไปยี่สิบปีก็คือคนที่จบมหาลัยวันนี้ก็คือช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เป็นวัยที่คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแต่สิ่งที่คุณต้องรับภาระก็คือว่าโอ้โหมีคนปู่ย่าตายายพ่อแม่มากมายที่รอคุณเลี้ยงคุณจะหารายได้ยังไงให้เพียงพอเลี้ยงตัวคุณและครอบครัวถึงวันนั้นคุณอยากมีครอบครัวคุณอยากมีลูกคุณอยากสร้างฐานะแต่ว่าคุณมีภาระมากมายเรามีงานวิจัยพบว่าคนไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ย มีจุดเด่นมากๆกว่าคนอื่นคือ หนึ่งจำนวนคนที่เข้าผู้สูงอายุก็มากกว่าประเทศอื่น สอง ไป survey สุขภาพเราพบว่าเป็นโรคมากกว่าคนอื่น คนไทยเนี่ยความพร้อมด้านสุขภาพน้อยกว่าเขา ถ้าเทียบกับประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจใกล้เคียงกันกับข้อสามฐานะทางการเงินว่าพร้อมต่อวัยเกษียณหรือเปล่าเราพบว่าไม่พร้อมคือแก่ก่อนรวยที่เราคุยกันสั้นๆก็คือเงินออมไม่เพียงพอต่อยามเกษียณอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายไม่พอคำถามคือเนี่ยคือภาระทั้งหมดที่จะตกมาสู่บัณฑิตรุ่นนี้บางสิ่งที่เราพูดกันก็คือวันนี้ความรู้ที่คุณเรียนเนี่ยคุณออกไปจากมหาลัยไม่เกินสามปีห้าปีเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้คุณจะทำยังไงให้คุณพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆที่ที่มีอยู่เทคโนโลยีมันก็มาแย่งงานคุณขึ้นเรื่อยๆหุ่นยนต์ก็มาแย่งงานคุณเรื่อยๆระบบ เอ ไอ Big Data ก็มาแย่งงานคุณเรื่อยๆวันนี้หลายอาชีพที่เคยมีอยู่อาจจะไม่มีนักบัญชีต่อไป เอ ไอ ทำงานได้ที่ปรึกษากฎหมายก็ถูกคอมพิวเตอร์หรือ เอ ไอ แย่งงานไปเภสัชกรอีกอาชีพหนึ่งก็ถูกคาดหมายว่าเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกแย่งงานไป แรงงานยุคใหม่หรือบัณฑิตยุคใหม่เนี่ยต้องสามารถใช้เทคโนโลยีในการทำงานได้อย่างคุ้มค่านะครับอันนั้นคือ hard skill hard skill ก็คือทักษะที่ต้องการการฝึกฝนต้องการความเชี่ยวชาญเช่น cloud computing ต่อไปเนี่ยเราเปิดคอมอย่างเดียวไม่พอละเราต้องใช้งาน cloud เป็นก็คือสามารถใช้ไฟล์ใช้ Data ใช้ข้อมูลต่างๆร่วมกับคนอื่นได้ทักษะที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ใส่ไว้เลยใน job description ว่าต้องการต้อง coding เป็นถ้าผมเปรียบเทียบง่ายคือถ้าคนยุคพวกเราเนี่ยบอกว่าภาษาอังกฤษคือแต้มต่อที่สามารถทำให้เราหางานได้ง่ายขึ้นวันนี้ coding คือทักษะที่ทำให้เราคุยกับคอมพิวเตอร์รู้เรื่องถ้าเราบอกว่าในโลกยุคหน้า เอ ไอ ก็ดีคอมพิวเตอร์ก็ดีมันเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจได้วันนี้คนรุ่นใหม่ของของประเทศเนี่ยที่จะจบออกมาเป็นแรงงานเนี่ยอาจต้องคิดเรื่องนี้วันนี้เราพบว่าสิงคโปร์บรรจุวิชา coding อยู่ในวิชาบังคับให้เด็กเริ่มเรียนตั้งแต่สมัยประถมประเทศในยุโรปมีวิชา coding เจ้าของ Microsoft คุณบิลเกต Apple ทิมคุกหรือแม้กระทั่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลอเมริกันบรรจุวิชา coding เป็นวิชาบังคับในโรงเรียนของรัฐทุกแห่ง หนึ่งต้องมี critical thinking critical thinking แปลเป็นไทยว่ามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สอง ต้องมี collaboration เราบอกว่าในสังคมคนยุคหน้าเนี่ยไองานยากๆคอมพิวเตอร์ทำละต่อไปต้องทำงานกับคนให้ดีขึ้นถ้าเราไม่สามารถทำงานกับคนได้อย่างเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยถ้าทำงานเหมือนหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ยากละพนักงานธนาคารเนี่ยอยู่สาขาเนี่ยทำยังไงให้คนอยากมาสาขาก็อาจจะต้องมี collaboration คือทำงานกับคนดีขึ้นทำงานกับลูกค้าดีขึ้นนะครับสาม communication ต้องมีความสามารถในการสื่อสารแล้วก็ C สุดท้ายต้องมี creativity มีความคิดสร้างสรรค์ผมขอยกแค่ C เดียวน่าสนใจมาก critical thinking ความสามารถในการคิดวิเคราะห์คุณอ๋อยทราบไหมครับว่าปีที่แล้ว World Economic Forum ซึ่งเขาจัดอันดับความสามารถทางการแข่งขันทั่วโลก มาอย่างต่อเนื่องประเทศไทยเนี่ยปี หกสิบสอง ถูกลดอันดับจากอันดับที่ สามสิบแปด ของโลกไปอยู่อันดับที่ สี่สิบ พูดง่ายๆว่าความสามารถทางการแข่งขันด้อยลง มีดัชนีตัวหนึ่งที่เราพบว่าเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ความสามารถทางการแข่งขันรวมลดลงก็คือเราบอกว่าในกระบวนการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ฝึกให้เด็กมี critical thinking รู้ไหมมันแย่ขนาดไหน
อือฮึ
คะแนนที่เราได้เนี่ยคือต่ำที่สุดในโลกหมายความว่าเด็กไทยที่เรากำลังผลิตออกมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามี critical thinking ต่ำกว่า และเราเนี่ยอยู่ในยุคที่เราบอกว่าโอ้โหข้อมูลข่าวสารท่วมท้นมี fake news มากมาย มีโอกาสจากข้อมูลต่างมากมาย แต่เด็กไทยเราไม่พร้อมในการที่มี critical thinking เนี่ยมันก็สะท้อนถึงความไม่พร้อมมากๆของแรงงานในการรับมือโลกยุคใหม่จริงๆ